เริ่มต้นของเราครับไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวแรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับวันนี้เป็นวันแรกที่จะเปิดฉากขึ้นนะครับแล้วก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ4คู่มวยแห่งยุคนะครับในปัจจุบันนี้ท่ามกลางแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่นะครับที่สำคัญนะครับ True4U ยิงสดตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับ เริ่มต้น Sport Focus ของเรานะครับหลังจากที่รอคอยกันมาหลายต่อหลายวันนะครับอีกไม่กี่อึดใจแล้วนะครับศึกมวยมันวันศุกร์ครับก็จะเปิดสังเวียนนัดปฐมฤกษ์กันที่สนามมวยนานาชาติรังสิตนะครับหนึ่งในสังเวียนเลือดตำนานนั่นเองนะครับโดย True4U นั้นจะเริ่มต้นถ่ายทอดสดตั้งแต่ 18 นาฬิกาของวันนี้นะครับแฟนๆก็เปิดรอไว้เลยครับเริ่มต้นด้วยการเปิดหัวนะครับในศึกป้องกันแชมป์ประเทศไทยรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับระหว่างแก้วกังวานพลิ้ววายโยกับองค์บากศิษย์สารวัตรเสือครับ ต่อจากนั้นครับไปต่อด้วยคู่ของรุ่งกิจหมอเบศกำมลาครับกับโหนเมืองละโวนะครับแล้วก็ยังจะมีไฟชิงแชมป์มวยรอบ CP เงินล้านด้วยนะครับระหว่างคู่ของแหลมคมหมู่บ้านสิริลักษณ์กับเทพวาลิศราวัยมวยไทยนะครับ หลังจากนั้นครับปิดท้ายด้วยคู่มวยคู่เอกนะครับนั่นก็คือศึกชิงแชมป์ประเทศไทยเลยครับรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทครับเพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตนะครับพบกับยอดทูลทองเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับนี่คือทั้งหมด 4 คู่ที่นำมาฝากกันนะครับประจำวันศุกร์วันนี้ 5 สิงหาคม 2559 นะครับแล้วก็คุณสามารถติดตามการถ่ายทอดสดเลยครับ True4U มวยมันวันศุกร์ได้ทุกวันศุกร์ต่อจากนี้ไปนะครับตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป พร้อมทั้งติดตามข่าวสารรายการและก็การวิเคราะห์เชิงมวยได้นะครับในช่วงของข่าวกีฬารายการ Smart News ทางช่อง True4U นะครับ Digital Free TV ช่อง 24 นะครับหรือว่ารับชมได้ทุกที่ผ่านแอปพลิเคชัน True4U และก็รวมไปถึงผ่านทางเว็บไซต์ด้วยนะครับนั่นก็คือ www.true4u.com ครับ